สียงเทปมาแล้วก็หลอนหูทีนี้ เออ กลิ้งลงไปอีกรอบ เออ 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 นอนเป็นพักๆเลย แม่ กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเจ้ารถตู้นะฮะ รถตู้ รถตู้ออฟโรดนะฮะ วันนี้ก็จะมาสำรวจแผนที่ใหม่นะฮะ นี่คือแผนที่ใหม่นะฮะ เนื่องจากแผนที่ที่เล่นอยู่นะฮะ อยู่ดีๆแม่งหายเว้ย โอ้แบบ เล่นมาตั้งเยอะนะท่านผู้ชม ไม่รู้แม่งหายไปไหนนะ รู้สึกว่าเน็ตหลุดแล้วแม่งก็หายไปเลยนะ ไอ้มอดแผนที่ตัวนั้นนะที่เคยเล่นนะ แผนที่ท่าเรือนะฮะ โอ้โห เล่นมาตั้งเยอะฮะ อยากจะร้องไห้ ก็เล่นมอดใหม่แม่งเลยนะฮะ แผนที่ใหม่ การเล่นแผนที่ใหม่แรกเราต้องสำรวจก่อนนะฮะ เพื่อหากาลาดนะฮะ จะได้เอารถมาใช้ โอ้ ยรถตู้ซิ่ง นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีผมอยู่คนเดียวนะ หรือเราจะเอาคันนี้ไปดีนะท่านผู้ชม คันนี้ก็น่าจะ น่าจะแรงพอตัวนะ ผมว่าเอาคันนี้ไปดีกว่า ทีนี้ดับเครื่องไว้ สลับมาคันนี้ โอเค โอ้โห ดูล้อซะก่อนนะฮะ ไปเอาคันนี้แหละ โอ้นี่ก็จะเป็นภายในนะฮะ โคตรคลาสสิกอะ เฮ้ย อุ๊ เฮ้ย เสียงหมานี่มันจะตามหลอกหลอนตลอดเลยใช่ไหมนี่ ไอ้มอดแผนที่เนี้ย ผมก็โหลดมอดโหลดแผนที่มาเล่นเยอะนะ บางคนแม่งก็ชอบใส่อะไรแปลกๆ เสียงหมาอย่างเงี้ย เพลงอย่างเงี้ย พอทำลง YouTube ปุ๊บแม่งก็ติดลิขสิทธิ์นะฮะ โอ้ จะจะร้องไห้ โอ้ นี่คือสภาพสะพานใช่ไหม อะไรอะ ถังน้ำมัน โห คัสซีรถแน่เลยฮะ สภาพยับเยินพอตัว เฮ้ย เฮ้ย มันดึงได้ฮะ ยังดีฮะที่มันดึงได้ นี่คือความเจ๋งของรถแบบนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาต้นนี้ใหญ่ก่อนนะ <laughs> ต้นน้อยไม่ไหว แม่งดึงไม่ขึ้น โอเค ลากมันไปก่อน โอเค ตรงนี้แหละ แล้วก็พลิกมา พลิกมันมา เออ อย่างนั้นแหละ ถ้ารถไม่คว่ำไม่ใช่ผมขับ บอกเลย อุ้ย <laughs> <laughs> ยิงมีกิ้งกลับคืนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะฮะมันใช่ทางนี้หรือเปล่า โอเคใช่นะ ทำไมมันต้องวนด้วยอ่ะมันจะยิงตรงๆขึ้นไปข้างบนนี้ก็ไม่ได้นะมันต้องวน แผนที่แบบนี้น่าจะเป็นพวกงานไม้ซะส่วนใหญ่นะผมว่านะ เอาอีกแล้ว <laughs> เออ เฮ้ยโอ้โหไม่คืนว่ะ <laughs> นอนเป็นพักๆนะฮะถ้าเขาไม่รักก็พอนะไม่ต้องไปฝืน <laughs> ว่าจะจะจะคว่ำอีกแล้วเนี่ย ขี่ช้าไม่มันไม่ค่อยมั่นนะ มันต้องมีเท่าไหร่ซัดมาให้หมดนะ เออต้นไม้เออ โอ้โหแข็งไม่แข็งอะชนแรงขนาดเนี้ยกันชนบุบนิดหน่อยนะฮะ ถือว่าแข็งใช้ได้อะ อ่าดิฟขึ้นเขานะฮะ โอ้โหอะไรอะหินโอ้มันจะมีหินมาปิดทางอีกหรอเออชนไม้ เดี๋ยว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 หงายเดี๋ยวหงายเดี๋ยวหงายเดี๋ยวหงาย อ่าขึ้นไป โอ้โหใครตากเสื้อผ้าไม่เก็บ มีอะไรเนี่ยชนแม่งอือโอ้โหราวตากผ้าแม่งโคตรเหนียวอ่ะ มันชนตรงไหนเข้าไปได้บ้างอะ เออชนแม่ง อืม อืมล็อกประตูไว้ใช่ไหมชนเข้าไปเลย ปั๊บโอเคกดตัว ซี นะ มันก็จะเห็นแผนที่คร่าวๆนะฮะ โอ้โหสะพานนี่ขาด นี่คือหมู่บ้าน สะพานนี่ขาด วาบไปอู้งานเยอะนะฮะ แต่ต้องสำรวจให้หมดก่อนนะฮะตรงนี้ก็มีใบงานทั้งนั้นเลย นี่คืออะไรอะเสาไฟฟ้าแน่เลย โอเคอันดับแรกคือเราต้องลงเขาก่อน ปะลงเขา เออ แหม เออชนเอ้า โอ้โห ชนทะลุราวตากผ้าไม่ได้ด้วยนะ <laughs> ราวตากผ้ามันทำจากอะไรวะ เดี๋ยวไอ้แท้งนี่มีน้ำมันไหม แท้งเปล่า เนี่ยเนี่ยมันชอบมีเสียงเทปมาแล้วก็หล่อนหูทีนี้ เออกิ้งลงไปอีกรอบเออเออ เออ นอนเป็นพักๆเลย แม่ นอนเป็นพักๆเลยนะฮะ รถเราแข็งฮะไม่ต้องกลัวไปได้ต่อเฮ้ย ความนิดหน่อยช่างมันฮะ เหยียบลูกเหยียบ เออ อืม มามุมมองในรถนะฮะ เฮ้ย กระเด้งต้นไม้ กดจนปุ่มเมาส์จะแตกอ่ะ กดแล้วทีนี้ปุ่มคีย์บอร์ดแทบแตกฮะ มันไม่ยอมเลี้ยวให้ โอ้โหในรถก็จะแบบเป็นเวียนหัวนิดนึงนะฮะ ออกดีกว่า เฮ้ยอึมเฮ้ย <laughs> อ่ะอ้าว โหไม่ยอมพลิกง่ายๆเลยอะรอบเนี้ย หน้ารถฉัน โอ้นี่แบบความมาหลายตลบนี่แบบกันชนพึ่งดุ้งนะฮะ หัวเก่งยังไม่เป็นไรมากเลยอะ อึดถึกทนจริงๆรถรุ่นนี้ เนี่ยเสาไฟฟ้าแรงสูงนะ ในในป่าขนาดนี้ยังมีเสาไฟฟ้าอีกหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ มันออกทางนี้ได้โอเคมาร์กไว้นะกันลืม เดี๋ยวลบก่อน มาร์กไว้นะกันลืม ตรงนี้มันข้ามน้ำได้ไหมนะ สะพานนี้ขาดนะไม่รู้ว่าจะข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหมนะท่านผู้ชม โอเค มันก็น่าจะข้ามไปได้นะลองไปดูก่อนนะฮะ อ๋อผิดลายอีกแล้วผิดลายอีกแล้ว อืม สภาพรถคลาสสิกเป็นไง ตีลังกามาสองตลบนะฮะ กันชนหน้าเพิ่งยุบ เฮ้ย โอ้โห ยังไม่เย็นเท่าไหร่ฮะ <laughs> ยังไปต่อได้อีก เลี้ยว เลี้ยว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  การจะรับงานนี้ต้องก็ต้องขี่รถไปรับงานเองนะท่านผู้ชมนะ ผมว่าผมจะเอาสะพานก่อนเลยแหละถ้ามันทำได้ก่อนนะ โอ้ย โอ้ตรงนี้แมคโครใครอะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ ตรงนี้มันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างแหละ ขี่มาดูแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ โอเคมีกิ่งไม้ สภาพน้ำท่วมขนาดนี้รถเล็กไม่น่าผ่านสัญจรได้นะ ต้นไม้แม่งอึดถึกทนจริงๆไป เกียร์สโลว์แล้วก็ล็อกเพลาไม่ได้ด้วยนะรุ่นเนี้ย เกียร์เฮดไปเลยสิครับ อืม ดูดีเกียร์เฮดมันจะดับไหมผมว่าดับ ไม่น่ารอดอะอย่างเงี้ย เกียร์ธรรมดาดีกว่า โอเคตรงนี้มันมีงานอะไรให้ทำ ตรงนี้มันมีงานอะไร อะไรอะเตาปิ้งไก่ มันคืองานอะไร ฮัลโหล โอ้โห งานอะไรวะเนี่ยไปดีกว่า เฮ้ยแต่เราก็ต้องรับมาวะท่านผู้ชม เราก็ต้องรับ รับไปเลยนะเวลานั้นค่อยไปดูในบินใบงานนะ โอ้โหนี่มีจานดาวเทียมด้วย อืม อะไรอ่ะ อ๋อล้อกับอะไรนะ น่าจะมาซ่อมคันนี้แน่เลย ไปฮะไปกันต่อ ตรงนี้มีพ่วง มีอิฐมีไม้มีน้ำมันนะฮะไอมีไอแผ่นปูนนะฮะ น่าจะเป็นพ่วงสำหรับซ่อมพวกสะพานแน่ๆฮะผมเดานะ สภาพ มันแบบ มันเป็นร่องล้อรถใหญ่นะฮะ พอรถเรามันคอมมันต้องคอมเลนกลางนะมันถึงจะไปได้ล้อหนึ่งคอมกลางล้อหนึ่งคอมขอบ ไอเสียงหมานี่มันก็ตามหลอกหลอนจริงๆเฮ้ย อ่ามาถึงตรงไหนแล้วอ๋อตรงนี้มันเป็นทางข้าม ผมลืมทางข้าม ผมลืมทางข้ามผมต้องได้กลับไปที่เดิมซะแล้วโอ้ผมว่าไม่ต้องกลับหรอกเดี๋ยวเข้าไปโรงงานดีกว่านะ โอเคตรงเนี้ยมันจะเป็นเวลานะฮะ ตัวนี้จะเป็นถ้ากดปุ๊บมันจะเป็นเวลากลางคืนเลยนะฮะมันเหมือนเราแบบทำภารกิจในช่วงกลางคืนอะ ซึ่งผม ไม่ชอบนะฮะ อะไรอะ โอ้สะพาน โอเครับงานมา แล้วค่อยไปทำในใบบินอีกทีหนึ่งนะฮะ ไล่เก็บงานให้หมดก่อน เอ๊ะเอาหมาใส่ในรถมาด้วยเหรอหมามันเห่าจัง เดี๋ยวก่อนในนี้มีอะไรนะ ในนี้คือที่เอาของ ที่ขึ้นของฮะตรงนี้ และกาลาดผมอยู่ไหน ตรงนี้มีเทรลเลอร์น้ำมัน แล้วก็มีเทรลเลอร์ ตรงนี้เป็นตู้ซ่อมนะมีพวกอะไหล่พวกอะไรให้ซ่อมรถได้นะ โอเคในนี้ก็มีแค่นี้ โอเคผมต้องข้ามน้ำอ่ะผมต้องมาข้ามทางนี้ ผมต้องวิ่งหากระลาดให้ได้นะ แล้วผมเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะท่านผู้ชมมาตรงนี้ก่อนดีกว่า มาโซนนู้นก่อนดีกว่านะโซนนี้ใกล้ๆนะฮะโซนนู้นมันต้องข้ามน้ำ ไม่รู้ว่ามันจะข้ามน้ำได้หรือเปล่านะรถคันเนี้ย ไม่คืนก็สาว โอ้ย ซอยนี้ใช่ปะ โอเคถูกซอยแหละนึกว่ามาผิดซอย เหยียบเต็มที่ฮะ รูดไปเลย อ้าวมีรถ คันใหญ่คันหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้สะพานขาดแน่เลย ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะ น่าจะเป็นโรงงาน โรงงานอะไรสักอย่างนี้แหละ ก็คือตรงนี้จะมีรถจอดเสียอยู่นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูรถคันนี้ก่อน ผมเข้าไปได้เปล่าไม่รู้นะ รถมันเล็กอะ ถ้าน้ำไม่ลึกก็พอไปได้นะ แต่ถ้าน้ำลึกก็ไปยากอยู่นะ รถเล็ก เพราะฉะนั้นก็ต้องลองไปดูนะ โอ้ไปยากอีหลี <laughs> ไปยากจริง มันจะขับได้ไหม ผมว่ามันไม่น่าจะขับได้อะ โอ้โหสภาพ โอ้โห ตอนยังไม่มาใกล้นี้คือเหมือนจะดีๆนะครับ พอเข้ามาใกล้ปุ๊บ โอ้โห สภาพ <laughs> เละนะฮะ มันน่าจะมาทางนี้ได้ หรือไม่ก็ต้องเส้นนี้ก็ต้องกลับไปทางเดิม โอเค รู้แล้ว สภาพรถนี่ไม่น่า ไม่น่ารอดอะ คันใหญ่ๆเนี่ย ไอ้คันนี้น่าจะเป็นรถวินไม้อะ โอเค กลับทางเก่านะ กลับทางเก่านะ ไม่ใช่บ้านเก่า ฉันใช้เวลาที่เหลือพิสูจน์ให้คนข้างหลัง ถึงไม่เหนื่อยล้าก็ยังต้องเดินตามฝัน เดี๋ยวน้ำมันหมดค่อยเปลี่ยนคันนะ ค่อยวาร์ปเอาไปไว้ที่เดิมนะ อืม อัดมันเข้าไป สภาพคันใหญ่นี้แบบ โอ้โห เละอะ โอเคนะ ต้องมาทางนี้ ทางนี้แล้วก็เลี้ยวเข้านี้ ขนาดนี้ก็ยังไม่เจอกระลาดเลยนะ กระลาดจะอยู่ไหน โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวความอีก ช่วงนี้แบบ ช่วงนี้แบบความเป็นพักๆนะฮะ โอ้ย <laughs> นึกว่าจะไม่พ้นซะแล้ว <laughs> ติดซะงั้น นี่มันบ่อโคลนชัดๆบ่อโคลนปักควาย อ๋อทางนี้เข้าโรงงานโรงงานไม้แน่เลย เราต้องมาทางนี้ ตรงนี้มีอะไรมั่ง โอเคตรงนี้มีพ่วงใส่ไม้นะฮะ ตรงไอ้นี่น่าจะเป็นท่อน้ำมัน ท่อดำๆตรงเนี้ยน่าจะเป็นท่อน้ำมันนะส่งน้ำมันโดยเฉพาะ พื้นที่อย่างนี้มันยังมีน้ำมันอีกเหรอ ผมเดานะกาลาดแม่งน่าจะอยู่ฝั่งน้ำฝั่งนู้นนะฮะ กาลาดมันนะนะน่าจะอยู่ฝั่งนู้น โอเคตรงนี้มีที่เอาไม้ มีที่ไว้ไม้นะเป็นโรงเลื่อย แล้วก็มีปรับเปลี่ยนเวลาได้โอ้ย โอเคนี่คือธงต้องมาทางนี้ นี่คือโซน โอเคผีจะหลอกใช่ไหมเนี่ย ไม่มีคนแต่มึงตัดไม้ได้อะเสียงเลื่อยดังเลยอะ หรือว่าใครแม่งลืมปิดเครื่องเลื่อยอะ อู้น้ำมันฉัน ถึงกาลาดไหมนะ น้ำมันไม่น่าจะถึงนะท่านผู้ชมไกลไกลมากเลยแหละ เริ่มเริ่มกระตุกแล้วฮะ เหลือหนึ่งแล้ว แต่รถนี้ก็ไม่มีน้ำมันสำรองซะด้วย โอเคเรียบร้อยฮะ โอเคฮะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะไว้ติดตามต่อตอนทำภารกิจของแผนที่นี้นะท่านผู้ชมนะ โอเคครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ